ตาย แล้ว มา ทำงาน
ปกติ มา
มาอยู่โรงงานไม่เขียว
ตาม ติด งาน ที่ทำ ไม่ ไปไหน มา
บางวัน
ทุกทุกวัน มา ทุก ยาม สบาย
สบายใจ อังห้วยหน่อย อังห้วยอังห้วย
มา งาน ไซ รอ รับ
เคลียร์ถาดเลยบอกอาจารย์
เงิน
ตลก ตลกดี
ตลกดี
เขียนไว้ก่อนเลยเออไม่หันไปไม่หันไปให้ดูนะครับเดี๋ยวติดติดชื่อครับ กินน้ำไหม โอ้โอ้หน่อย พี่แนทจะเข้าแล้ว พี่แนทเจ้าไม่มี
เดิน
จะเข้าไป
เถียง ว่า
ยังไม่ตาย
ยัง
อ๋อเถียงว่ายังไม่ตายนะครับ
บอกแกตายแล้ว
ครับเถียงว่ายังไม่ตายนะครับโอเค มีดวงวิญญาณอยู่นี่นะครับคิดว่าตัวเองยังไม่ตายนะครับ มาทำงานทุกวันนะครับ ถึงกำเนิดเพชรแน่ <laughs> ไม่ถึงนะครับไม่ถึงแน่ อันนี้พระอาจารย์ท่านก็จะเชิญดีๆนะ
รู้ละ
กลับบ้าน เลย
เดี๋ยวกลับบ้านเลย
ผียังมาทำงานนะคิดดู กูละ